สวัสดีครับอยู่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกลุ่มโมเดลรถที่ผมเก็บสะสมมาตลอด สี่ ปีนะครับผมซึ่งตั้งแต่วันที่ผมสร้าง channel YouTube ตั้งแต่เดือนมีนาคมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะก็ลองลองมาดูกันว่ากลุ่มของผมเนี่ยโมเดลรถเนี่ยที่ผมเคยพูดว่าผมจะถ่ายเปิดกลุ่มตั้งแต่ปี สิบเจ็ด นะครับ ไปไปมาๆโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับว่ากลุ่มของผมเนี่ย ไปขนาดไหนแล้วนะครับ สมัยก่อนก็ยังแบบอยู่เป็นชั้นๆชั้นที่ผมเคยถ่ายสมัยก่อนนะ ที่อยู่เป็นชั้นหน้าทีวีนะครับ ตอนนี้ก็ขยับขยายมาเป็นตู้ขนาดนี้แหละ นะครับ นี่เนาะ แล้วก็คนไหนที่อยากรู้ว่ากลุ่มกลุ่นี่นะครับกลุ่พวกแบบ โทรศัพท์ผมเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย background นะครับเนี่ย ตามที่เห็นนะครับเนี่ยพวกโทรศัพท์พวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยเปิดกลุ่อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เปิดกลุ่โทรศัพท์เปิดกลุ่โมเดลรถก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคลิปจะลงแล้วนะครับ ไม่มีคลิปจะลงเลยเลยก็ อ่ะไหนๆคนบางคนอาจจะอยากรู้ว่าผมมีกลุ่โมเดลรถผมเก็บยังไงผมทำยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกลุ่ของโมเดลรถที่ผมเก็บมานะครับ ก็จะมีบางคันที่ผมเก็บมาคันที่ซื้อมาแบบ คันแรกๆเลยที่ผมสะสมนะครับ ก็จะมีแบบ นี่อยู่นี่คันแรกนะครับ ที่ผมซื้อมาถ้าคนไหนติดตามผมช่วงแรกๆเนี่ย ก็อาจจะทันรถ คันนี้นะครับ ก็คือ คันนี้เปิดตู้เปิดตู้ให้ดู ผมขี้เกียจเอาออกมานะ เพราะว่าผมต้องรื้อออกมานะครับ คันนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือ Toyota Tacoma นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะ ซึ่งคันนี้นี่ ถ้าคนไหนเคยดูคลิปสมัยผมทำ channel ใหม่ๆเลยเนี่ย ก็จะเห็นคันนี้นะครับ อยู่ใน channel เป็นประจำนะ ไม่เป็นประจำอะเห็นช่วงแบบรีวิวช่วงใหม่ๆนะครับ เนาะคันนี้ก็จะแบบเป็นคันที่แบบ นี่เลยนะครับ ในอดีตเนี่ย หลายคนจะเห็นเนี่ยโมเดลรถสมัยก่อนจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะเป็น ตรงนี้แหละนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นโซนที่แบบเก็บ จริงจังนะครับ ตอนนี้ นี่เนาะก็อันนี้ก็ยังแบบ ยังเขาเรียกไงโมเดลรถตอนนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังแบบ ตู้ยังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เหลือแบบ ซื้อกล่องให้พวกโมเดลรถอยู่ไม่ไม่ไม่มีฝุ่นนะครับ ข้างล่างก็ จะซื้อกล่องมานะ เดี๋ยวอนาคตผมคาดว่าน่าจะคล้ายๆกับตู้นี้ นี่ตู้นี้นะครับ เพราะว่าตู้นี้นี่ผมซื้อกล่องมาครบชั้นแล้วนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ ลบๆเลยนะ เพราะยังไม่ได้จัดบ้านนะครับ ก็แบบเราถ่ายกันเรียวๆไปเลยเนาะ นะครับ นี่คือ ตัวของโมเดลรถนะนะครับ ก็จะมีแบบทาโคม่า มีบูกตินะครับ แล้วก็ แล้วก็มีนี่นะ คันนี้นะครับ คันนี้นี่ ไอ้คันแดงๆ คันคันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Tesla Roadster เออ นะครับ คันนี้เป็น Tesla Roadster นะ นะครับ ทรงก็จะแบบ นี่นะ เป็น Roadster Gen แรกไหมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ กล้องไม่โฟกัส <laughs> ช่างมันแล้วกัน นะครับ ให้เห็นเป็นอย่างนี้ นี่เนาะ นะครับ ตู้ผมก็จะเป็นแบบสไตล์แบบจะดูอัดๆแน่นๆกันหน่อยนะ เพราะตอนนั้นอยากให้เก็บเพื่อให้แบบ มันมีที่นะ ให้แบบมีที่อยู่สำหรับทุกคันนะครับ นี่เนาะ แล้วก็จะมีพวกคันเล็กๆจากทาคาร่าโทมี่นะครับ บางคันอาจจะเคยเห็นใน ที่ผมรีวิวใน YouTube บางคันอาจจะไม่เคยเห็นเพราะผมไม่ได้ลง YouTube นะ นะครับ แต่คันเนี้ย เท่าที่ลองมองเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเคยลงคลิปไปหมดแล้วนะ ไอ้คันนี้น่าจะเร็วๆนี้เลยนะครับ เพิ่งลงไปเมื่อ กันยาไม่ก็ตุลาคมนี้นะครับ อีสองคันเนี้ย เนาะ แล้วก็มี Tesla Model สาม นะ นะครับ แล้วก็จะมี Lamborghini Aventador นะครับ นี่เนาะ คันนี้นะครับ ถ้าเห็นพวกแบบ เห็น run number เนี่ย จะอยู่ที่คันที่ ยี่สิบหก นะครับ ในโลกใบนี้มีคันนี้อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันนะ เป็นชุดแต่ง Liberty Walk นะ คันนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะมี Honda Honda Fit นะครับ หรือ Honda Jazz ที่เป็นลงสนามในตกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Nissan ที่อันนี้ที่ เอ เค Motor เอ เค Club ทำให้ผมนะครับ คันนี้ที่ผมประมูลมาได้เนาะ เออ แล้วก็ถ้ามองไปข้างในลึกอีกเนี่ย ก็จะเจอโมเดลรถ Lamborghini Murcielago นะครับ คันนี้ช่วงนั้นผมกำลัง คันนี้มี story คือช่วงนั้นผมกำลังบ้าหนัง Fast Fast แปดเนาะ แล้วก็ใน Fast แปดเนี่ย มันจะมีช็อตหนึ่งที่ใช้ Murcielago ช่วงตอนจบแล้วแหละ ช่วงใกล้ๆจบแล้ว จะมีแบบ ใช้ Murcielago ขับบนลานบนบนที่แบบ น้ำแข็งอะบนลานน้ำแข็งนะครับ คันนี้ผมเลยชอบมากๆเนาะ แล้วก็ ข้างๆก็จะมีเฟอร์รารี่ที่ผมไปเจอในห้องเก็บของ ที่บ้านพ่อผมนะ ไปเจอมานะครับ เป็น รุ่น สามสองแปด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ นะครับ นี่นะก็คือ ทรงทั้งหมดนะ นี่คือนี่นะครับ แล้วจะมีพวกแบบ D-Max Mu X นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น บี เอ็ม รุ่นซีรีส์สามตัวเป็นตัว Touring นะ เป็นตัว Touring ก็คือแบบ นี่นะครับ ถ้าเห็นมองมองเห็นไหม มันจะไม่ใช่ ซีรีส์สามธรรมดา มันจะเป็นแบบซีรีส์สามแบบแวนๆนะครับ จะมีแบบอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เอ็ม สี่ นะครับ ข้างล่างนะ ข้างล่างนะครับ คันนี้เป็นคันที่เพื่อนผมป้ายยามานะ ป้ายยามานะครับ ก็คือ B บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม รหัสตัวถัง อี สี่สิบหก นะครับ นี่เนาะ คันนี้ผมก็ชอบมากนะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ห้าเนาะ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ก่อน Minor Change เนาะ แล้วก็ Toyota Yaris ที่ขายในไทยเจนแรกนะ นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมี Honda City นะครับ ตัว สองพันสิบสอง เนาะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ผมขอไม่ได้เอาโมเดลออกมาเยอะแล้วกันเนาะ นี่ก็ Ford Everest นะครับ แล้วก็มี Rolls-Royce Phantom เจ็ด อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ยังเรา อันนี้ข้างล่างนี่คือยังซื้อกล่องยังไม่ครบนะครับ ก็จะมีแบบกล่องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพูดเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนจบคลิปเนี่ยผมจะพูดนะครับ ว่าของที่ผมซื้อมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย พวกกล่อง พวกชั้นเนี่ย เชลฟ์เนี่ย ไอชั้นเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาจากไหนนะ นะครับ เดี๋ยวผมพูดให้หมดเลยนะครับ ว่าแบบผมซื้อมาจากไหนอะไรยังไงเนาะ เพราะเขาไม่ได้จ่ายนะ ผมพูดเฉยๆเพื่อแบบคนไหนอยากรีวิวโมเดลรถก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับ นี่นะ นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโล่งๆอยู่คือรอ รอพวกแบบกล่องมาก็จะได้แบบวางให้สวยๆนะครับ นี่เนาะ โอเค เรามาดูตู้นี้จบ นี่ข้างในก็จะมีแบบเละเทะมากครับ <laughs> บี เอ็ม จำไม่ได้แล้วเป็นรุ่นอะไรอะข้างในอะนะ นะครับ เนี่ยมี เอ็กซ์ หก เอ็ม นะครับ น่าจะ เอ็ม สอง มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนาะ โอเค ตู้นี้ก็ปิดไปได้เลย นี่นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น สามจุดศูนย์ ซี เอส แอล เนาะ นะครับ ลงเป็นเวอร์ชันลงสนามนะคันนี้ แล้วก็คันอีกคันนึงเป็นคู่หูนะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง ซี เอส แอล เหมือนกันนะ อันนี้เป็น สามจุดศูนย์ ตัวใหม่นะครับ ตัว ซี เอส แอล ตัวใหม่นะ แล้วก็ สามจุดศูนย์ ซี เอส แอล ที่เวอร์ชันที่แบบไม่ได้ลงสนามนะครับ เป็นเวอร์ชันปกติก็สังเกตได้ว่าลงสนามกับไม่ลงนี่คือคนละคันกันเลยนะ นะครับเนี่ย มองท้ายเห็นไหม เออ นี่ลืมบอกไป ด้านท้ายคันนี้ก็มีนะ นี่มีโมเดลรถสไปเดอร์แมนนะ นิสสันโน้ตนะครับ ซี อาร์ วี นิสสันมาร์ชนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ ถ้ามองมามองมุมนี้ก็จะเห็นพวกท้ายรถของแต่ละคันนะ นะครับ นี่นะ แล้วก็จะมี Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ เป็นโฉม สักโฉมหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วเป็นโฉมอะไรนะครับ นี่ แล้วก็ Suzuki Jimny แล้วก็ Toyota Supra ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี สามพัน จี ที นะครับ แล้วก็ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสาม นะ เป็นตัว Nismo มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะของตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Honda Civic Type R นะครับ คันนี้เป็น Limited เนาะ แล้วก็มี Mini Cooper Clubman นะ ประตูมันจะเป็นแบบประตูแบบ เนี่ยนะครับ ประตูเหมือนรถแบบรถเปิดกับข้าวเนาะ แล้วก็ถ้ามองไปข้างในก็จะเจอกับ Honda Jazz นะ ที่จอดอยู่นะครับ เป็น Jazz ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ หรือ Honda Fit นั่นแหละนะครับ คันนี้นะครับก็เป็น Toyota Vellfire นะ เออ นะครับ คันนี้เป็น Vellfire ที่ผมซื้อปี สิบเจ็ด มั้ง จะไม่ผิดนะครับ สิบเจ็ด ไม่ก็ สิบแปด แหละนะครับ ที่ผมซื้อมาช่วงนั้นเนาะ เออ นะครับ เดี๋ยวตู้นี้ เดี๋ยวผมให้ให้ทุกคนทายว่าคันไหนอ่ะเป็นโมเดลรถคันแรกที่ผมซื้อมานะครับ เป็นตัวหนึ่ง หนึ่งต่อสิบแปดนะ คันไหนเป็นคันแรกนะครับ ให้ทายกัน ให้เวลา สิบวิครับ สิบ เก้า โอเค โอเค ถือว่าทายกันแล้วแล้วกันเนาะ ทุกคน ผมใจร้อนนะครับ คันที่ผมซื้อมาคันแรกเนี่ย เป็น Isuzu Mu X ครับ ตอนนั้นผมสะสมผมเอา Mu X คันแรกเนาะ นี่นะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาก็ สามพันห้าร้อย แพงอยู่ในยุคนั้นนะครับ ตอนนั้นผมว่าแพงนะ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยผมซื้อตอนผมสอบสอบได้ตอนป สี่ นะ ป สี่ ผมสอบผ่านนะครับ ผมแล้วก็ขอพ่อซื้อโมเดลคันนี้เนาะ ไว้เป็นคู่กัน ปัจจุบันนี้ทั้งสองคันนี้ก็ไม่มีผลิตกันแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่มีผลิต หมายถึงว่าโฉมรถที่ปัจจุบันเนี้ยไม่มีผลิตกันแล้วเนาะ เพราะว่าตัวโฉมสุดท้ายของ D-Max คันนี้เนี่ยก็จะเป็น Stealth นะครับ ถ้าหลายๆคนจำได้เนาะ ก็นู่น <laughs> นะครับ นี่คือตัว gen สุดท้ายของโฉมนั้นนั้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว D-Max ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นตัวแบบอะไร Infinite Potential เลยก็ไม่รู้เนาะนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นโมเดลรถที่มันไม่มีที่นะ ผมเลยก็มาไว้ข้างบนนะครับ ก็จะมีแบบแก๊งคาเมโลนะครับ แล้วก็จะเป็น Nissan อาร์ สามสิบสี่ เนาะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส แล้วก็พวกตระกูล Lancer Evo เนาะ Yaris Civic Type R สองพันสิบเจ็ด นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor เนาะ แล้วก็ City Type เอ้ย Civic Type R นะครับ ซี อาร์ วี แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ P P Root เอ้ย P U อะไรนักสักอย่างนะครับ แล้วก็ อาร์ สามสิบห้า แล้วก็นี่นะครับ เป็น Ferrari F เอฟ เอฟ เนาะ นะครับ แล้วตู้นี้เนี่ย มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ นี่ นี่เนาะ มันสามารถเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ผมมีแอปหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> แต่อันนี้เราใช้เราใช้จริงนะครับ แล้วเราชอบเนาะ ให้กล้องมันโฟกัสครับ นะครับเนี่ยถ้ามันจะถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ย ก็ไม่โฟกัส นะครับนี่ กดไฟตู้โชว์นะครับ ไฟปิดนะ กดเปิดนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปตอนจบคลิปแล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็มาโซน นี้กันบ้างนะโซนนี้นะครับก็จะเป็น โมเดลรถเอ๊ะโมเดลรถเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบ นี่เนาะก็จะมีคันที่ยายซื้อให้ผมสมัยเด็กๆนะพวกโมเดลรถไฟนะครับ นี่โมเดลรถนะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นลง YouTube เหมือนกันนะ นะครับคันนี้นี่ โซนนี้เนี่ยถ้าโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ผมบอกยายเลยว่าคันไหนชอบเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลยยายเขาก็เลือกมานะครับคันที่เขาชอบชอบเนี่ยอย่างแบบ พวกคันพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแบบ มีพวกรถโฟล์กอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ Ford Model T Chevrolet นะครับ นี่นี่เนาะ คันนี้นี่เป็น Chevrolet ซีรีส์สักอย่างนะ นะครับก็เก่ามากเนาะเดี๋ยวกะจะหากล่องมาครอบอยู่นะครับ นี่นะก็จะมีแล้วก็จะมีโมเดล นี่นะครับโมเดลปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันเชลนะครับ นี่เนาะข้างในมีอีกนะแต่ผมถ่ายให้ดูลึกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันบ้างโซนนี้อาจจะมองไม่ชัดมากก็ขออภัยด้วยนะครับ จะรกๆหน่อยโซนโซนนี้ นี่ก็จะเป็นพวกโมเดลรถที่ผมซื้อมาแล้วกล่องเก็บ เต็มทั้งคันแล้วนะครับก็จะมีแบบ เบนซ์ เบนซ์นะคันนี้น่าจะเป็นเบนซ์โฉมโรงจำปามั้งเออ คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกโฉมกันอย่างนี้นะแต่ที่ผมดูใน YouTube เนี่ย E-Class สมัยก่อนเขาเรียกโฉมโรงจำปาเนาะผมก็งงว่า เออมันเหมือนหรือเพราะตอนนั้นดีไซน์มันแปลกๆไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็มี Porsche สามห้าหกนะครับแล้วก็ แซด โฟร์ ซี โฟร์ ตัวแรก ซี แปด ตัว แรกนะครับ Ford เนาะซีรีส์สี่อะไรอย่างนี้นะครับ เยอะนะถ้าพูดวันนี้ก็พูดไม่หมดนะครับงั้นให้ถ่ายแค่นี้แล้วกันเนาะ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นโฉมอันนี้ก็เป็นรถพวกสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะก็จะมีแบบ Mustang คันนี้ก็ช่วงแรกๆเหมือนกัน คันนี้นี่คันสองคันนี้นี่คือคันแรกๆที่ผมรีวิวในช่วงนั้นเลยเนาะช่วงตอนที่ผมเปิด channel ใหม่ๆนะครับถ้าคนไหน อยากลองเนี่ยก็ไปย้อนดูได้เนาะแต่ การตัดต่อคลิปการพูดการอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะครับตอนนั้นคือผมทำแรกๆนะถ้าเห็นมันดูแบบกากๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกเชฟโรเลต เมอร์ซิเนสอะไรอย่างนี้เนาะเชฟวี่นะครับคันนี้ก็คันแรกๆเหมือนกันเนาะที่รีวิวช่วงนั้นนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น โมเดลรถคันแรกที่ ซื้อของทามิยามานะครับก็ไม่ได้ประกอบเองหรอกผมได้ให้น้าชายประกอบให้นะคันนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็คันนี้ไปซื้อจำได้ว่าไปซื้อที่เชียงใหม่นะไอ้คันนี้เป็นโมเดลรถบังคับนะครับ เป็นรถกระป๋องเป็นที่ซื้อมาจากเชียงใหม่เนาะ นะครับ เป็น โตโยต้า ซูปรานะตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักหรอกตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเนาะ เออนะครับก็จะมีแบบพวกเอาผาดช่วงนั้น <laughs> ช่วงนั้นปีสิบเจ็ดช่วงนั้นดังมากนะครับเอาผาดเอาผาด ดังดังสำหรับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ออกข่าวบ่อยๆผมไม่พูดแล้วกันเป็นข่าวอะไรนะครับแต่แบบ <laughs> หลายคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่เนาะ นะครับแล้วก็เป็นพวกแคมรี่อะไรอย่างนี้เนาะ มี ไอ สาม แล้วผมชอบ บี เอ็ม ไอ สาม มากนะครับ ไม่ได้อย่าเรียกว่าตอนนั้นเรียกว่าตอนนี้ก็ยังชอบ ไอ สาม อยู่นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สาม นี่คือ รถที่ผมชอบมากเนาะ แล้วก็จะมีพวก Dodge Ram นะครับ เอ็กซ์ หก Mini Cooper อะไรอย่างนี้เนาะ Camry นะครับ Porsche Land Rover คันนี้ก็จะเป็น Aventador ที่เป็นลิมูซีนนะถ้ามองก็คือยาวมากเลยนะ เออ Mustang คันนี้ก็คันแรกๆเหมือนกันนะ <laughs> นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นรกๆหน่อยเออ กล้องเบลอให้ด้วยขอบคุณมากนะกล้อง นะครับแล้วก็จะไป ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็น โมเดลรถนะครับ นี่เนาะก็จะเป็นแบบ มีคันนี้ด้วย โมเดลเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีเนาะซื้อมานานแล้ว แล้วก็จะเป็น โมเดลรถบังคับนะครับมีทะเบียนด้วยที่ทะเบียนไปซ้ำกับใครก็ขออภัยด้วยเนาะผมชอบแบบ เอาทะเบียนไปติดอะนะเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น จี แอล เอ เนาะ อันนี้ก็เป็น Nissan Teana นะครับ แล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด กับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่ นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Porsche Cayenne อยู่ด้วยเออนะครับที่เคยรีวิวไปหมดแหละใน YouTube นะครับแล้วส่วน ไอ สาม ก็ซุกอยู่ข้างในตรงนู้น นี่นะครับซุกอยู่ตรงนู้นเนาะ ไอ สาม นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นพวกโมเดลรถที่เราซื้อมาให้ครบเซตนะครับตอนนี้ก็เลิกผลิตกันไปแล้วเนาะ <laughs> เออก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีก็เก็บอยู่ในนี้นะครับ กล่องนี้นี่เป็นกล่องจริงๆมันเป็นกล่องรองเท้านะ ไอเนี่ยอีกกล่องเนี้ยเป็นกล่องรองเท้านะครับแต่เราก็มา adapt เป็นกล่องเก็บโมเดลรถบังคับนะพวกสเกลหนึ่งต่อสิบสองเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องโมเดลรถที่เก็บไว้นะ นี่นะครับในอนาคตผมมีแผนว่าจะซื้อตู้โชว์ไว้ตรงนี้เพิ่มอีก <laughs> นะครับเป็นตู้โชว์ กล้องเออนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนเล่นกล้องเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าถ้าลองมองจากตู้โชว์เนี่ยก็จะเห็นพวกกล้องที่ผมเก็บเนี่ย เนี่ย นี่นะครับมันก็ยังปนๆอยู่กับ พวกนี้อย่างนี้ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเต็มเลย นะครับ เต็มแล้วก็จะมีพวกเนี่ย พวกนี้นี่นี่นะมันก็จะมีแซมๆกันบ้างนะครับ เออเนาะ <laughs> นะครับ นี่แต่ตู้โชว์นี่ผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า เป็นอย่างนี้นะครับเออโอเคเรามาดูข้างบนกัน ข้างบนนะครับก็จะเป็นแบบ โมเดลรถที่ผมแบบ นี่หมดเลยนะที่ซื้อสมัยก่อนหมดเลยนะครับก็จะมีแบบ จี ที อาร์ นะครับ อาร์ สามสี่ เนาะ โคเวต อันนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ Subaru อันนี้ Lakan Hyper Sport เนาะ Honda เอส สองพัน Toyota Supra นะครับ นี่เนาะ เห็นไหม คือตรงนี้ก็คือตรงเนี้ยนับสองประมาณ สองร้อย คันนะครับ ประมาณตรงที่ตรงนี้นะ สองร้อย หรือประมาณเกือบ สองร้อย แหละนะครับ เพราะว่ารวมคันเล็กๆด้วยเนี่ยก็เกินแน่นอนนะ <laughs> นะครับ กล้องผมเลนส์มันไม่วายอ่ะ เออ นะครับ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ตั้งแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ด เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ จนถึงนู่น ไออันนี้บางคนสงสัยคืออะไร อันนี้กล้องวงจรปิดนะครับ <laughs> ซื้อมาทรงมันน่ารักดีเลยก็ซื้อมาไว้ตรงนี้นะครับ นี่เนาะ จะเห็นหมดเลยนะครับ พวกแบบโมเดลรถอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีโมเดลรถนี่ด้วย ไอ้นั่นอะโมเดลรถดับเพลิงอะนะครับ <laughs> เนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบกล่องโมเดลรถที่ยังไม่ได้แกะนะครับ Honda Fit อะไรอย่างงี้เนาะ นะครับ ก็ที่ยังไม่ได้แกะเนาะ ก็เต็มเลยนะครับ นี่ เออ นะ นี่เป็นไงบ้างครับ <laughs> โมเดลค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ นี่นะครับ ก็เยอะเนาะ แล้วข้างล่างก็มีอีกนะ เห็นไหมครับเนี่ยข้างล่าง เออ ครั้งนี้นะครับ ถ่ายก็เกือบหมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายปิดคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เราตั้งเท่าที่เราลองไปถ่ายโมเดลรถกันมานะครับ ผมก็สังเกตนะครับว่าผมมีเยอะมากแล้วจริงๆเนี่ย ผมมีเนี่ย จริงๆผมพอรู้นะครับ ว่าผมมีกี่คันบ้างนะ โมเดลรถเพราะผมจะมีแบบ เนี่ย เป็น นี่นะ เป็นหนังสือจดนะครับ โมเดลรถเล่มที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่เล่มเดียวเนาะ นี่นะครับ เริ่มจดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็จะจดทั้งหมดนะว่า แต่อันนี้ก็จะเห็นลายมือผมแบบตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เนี่ย ลายมืออันนี้สมัยผมอยู่ป สี่ นะนะครับ นี่เนาะ ก็จดทั้งหมดนะครับ ว่าแบบคันไหนรีวิวไปมีกี่คันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมหาคันกัน เพราะตอนนี้ผมไม่ได้เขียนอัปเดตเลยนะครับ ว่ามีกี่คัน นี่ ที่เขียนอัปเดตล่าสุดมี ห้าร้อยสามสิบสอง คันนะครับ แล้วก็ สามสิบห้าร้อยสามสิบสอง แล้วไป ห้าร้อยสามสิบสาม ห้าร้อยสามสิบสี่ ห้าร้อยสามสิบห้า ห้าร้อยสามสิบหก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้าร้อยสามสิบแปด ห้าร้อยสามสิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบ นี่อันนี้ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คัน จริงๆ ถ้านับจริงๆก็ ผมขอตีรวมๆก็โมเดลรถมากกว่าหก มากกว่า ห้าร้อยหกสิบ คันแล้วกัน เพราะผมซื้อมาบางคันก็ส่วนใหญ่นะครับ เป็นสิบคันเลยที่ผมยังไม่ได้เขียนนะครับ นี่เนาะ เห็นไหม ดูการเขียนล่าสุดจะด้วย เจ็ด เดือนสิบ สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ดูคันที่ซื้อล่าสุดก็นั่นเนี่ย สิบ เดือนสิบ สองพันยี่สิบ เนี่ย นะครับ นี่มีบอกเวลาด้วย นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คันเนาะ เออ นะครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโหด <laughs> โหดมากนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ ก็จะอยู่คันนี้คลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าโมเดลรถผมเนี่ยก็มีทั้งหมด ห้าร้อย เจ็ดสิบ อัพนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คันขึ้นเนาะ แล้วก็พวกของเนี่ยตามที่สัญญากันไว้ใช่ไหมว่าเราจะบอกว่าเราจะซื้อจากที่ไหนกันบ้างนะครับ ตู้โชว์เนี่ย ตู้โชว์ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย ตู้โชว์นี้นะครับผมสั่งซื้อมาจากอีเกียเนาะ อีเกียทั้งสองตู้เลยนะครับ ไฟก็ซื้อจากอีเกีย ที่หลายคนเห็นว่าผมเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เนี่ย อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะ ก็จะเป็นไอ้อะไรอะ Lambton Smart Socket นะครับ ก็ผมซื้อมานะ ในซื้อมานะครับ เพื่อมาเปิดปิดให้มันไฮเทคมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ พวกกล่องโมเดลรถเนี่ย บาง ถ้าพวกกล่องโมเดลรถเนี่ย ถ้าเห็นอันเล็กๆเนี่ยนะครับ อันเล็กๆเลยผมซื้อของ Box นะครับ แบรนด์ของ Box เนาะ ก็คันไออันยาวๆเหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกัน เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมซื้อจากแบรนด์ของ Box เนาะ แล้วก็กล่องเก็บหนึ่งต่อสิบแปดเนี่ยจะมีสองเซต เซตแรกคือเราสั่งทำ ผมอะสั่งเขาผลิตให้ผมนะครับ แล้วก็ มาพวกเซตหลังๆเนี่ยผมจะซื้อ ผมจะไปซื้อที่ร้านสุวรรณกรช็อปนะ ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ นี่เราก็จะเป็นพวกแบบ กล่องที่ผมใส่พวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือนั่นแหละผมซื้อมาจากร้านสุวรรณกรช็อปนะครับ ไอ้กล่อง อาร์ เอ็กซ์ ไอ้กล่องพวกแบบอันใหญ่ๆนะ นะครับ แล้วก็พวกกล่องโมเดลรถบังคับเนี่ยผมเก็บอีกแบรนด์ของ Stack นะ แบรนด์ Stack คือจริงๆเป็นกล่องเก็บรองเท้าแหละ แต่ผมมา adapt เก็บโมเดลรถเนาะ <laughs> นะครับ ก็ หมด หมดหรือยังอ่ะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ กับของสะสมที่ผมเก็บ แล้วก็ของที่ผมซื้อมานะ นะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแล้วไปก่อน เรื่องราคาโมเดลรถที่ผมเก็บมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าจำราคาไม่ได้ <laughs> ผมจำราคาไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่ามัน จำนั่นแหละ ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบคันขึ้นนะ ตีกลมๆสักหกร้อยคันเลยแล้วกัน นั่นแหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าซื้อมากี่บาทนะครับ แต่บางคันก็จำได้อยู่เนาะ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน ชอบคลิปแบบนี้ไหม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ หรืออยากดูเป็นความรู้เนี่ย ก็ดูได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time อย่าให้เปิดกูตู้ตู้ตู้โทรศัพท์เนี่ยก็บอกผมได้นะ ที่ผมเก็บนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.